เจออีกทีเป็นพ่อค้าริมทาง บอยเนติลักษณ์ อดีตดาราเด็กที่ถูกลืม หันขายข้าวแกง 25 บาทเลี้ยงชีพ หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ยุคที่ละครพื้นบ้านหรือละครจักรๆวงศ์ๆกำลังรุ่งเรือง และได้รับความนิยมทั่วประเทศเป็นอย่างมาก คอละครหลายคนคงจะมีละครในดวงใจที่ยังอยู่ในความทรงจำ และเมื่อพูดถึงเมื่อไหร่ ก็มักจะหวนให้หลายคนนั้นคิดถึงช่วงเวลาในวัยเด็ก รวมถึงนักแสดงหลายคนที่เรียกได้ว่าเติบโตมาพร้อมๆกับผู้ชม และหนึ่งในนักแสดงมากฝีมือวัยเด็กที่โด่งดังมากในยุคนั้น คงจะหนีไม่พ้นชื่อของบอยเนติลักษณ์ ดาราเด็กผู้รับบทละครขวานฟ้าหน้าดำ ปี 2526 เป็นละครพื้นบ้านขวัญใจลูกเล็กเด็กแดงแทบทุกบ้าน และดูหน้าตาที่น่ารัก ด้วยการแสดงที่น่ารัก ท่าทางแววตา หรือแม้แต่ภาษาการพูดใส่ซื่อและเป็นธรรมชาติ ส่งให้ช่วงเวลานั้น บอยเนติลักษณ์มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้บอยมีผลงานตามมาอีกจำนวนมาก อาทิ สี่ยอดกุมาร สิงหไกรภพ ตาไว้ในดวงจิต และทองเนื้อเก้าและอีกมากมาย เวลาผ่านมาเกือบ 40 ปี ปัจจุบัน บอยเนติลักษณ์อายุ 44 ปีแล้ว หากนับย้อนไปเมื่อครั้งขวัญฟ้าหน้าดำออกฉายจนถึงปัจจุบันก็ผ่านมาแล้วเกือบ 40 ปีแล้ว ซึ่งปัจจุบันบอยเนติลักษณ์ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันบอยเนติลักษณ์หรืออภิชาติสามารถอายุ 44 ปี ตอนนี้หันมาขายข้าวแกงอยู่ที่ร้านป้าเล็กแกงไทย ตั้งอยู่บริเวณตึกแถวใกล้สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยา เลขที่ 18/6 หมู่ 1 ตำบลบ้านต่อม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งหลังจากผู้คนทราบข่าวว่าเป็นร้านของอดีตดาราเด็กชื่อดัง ก็ทำให้มีลูกค้าเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง อภิชาติหรือบอยเนติลักษณ์เล่าว่า ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเคยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ในระยะ 2 เดือนที่ผ่านมา แม่ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดพะเยา ได้มาเปิดร้านขายข้าวแกง ตนเองจึงได้เดินทางมาขายข้าวแกงกับแม่ ซึ่งเปิดได้หลายเดือนแล้ว ซึ่งคนก็ยังไม่ค่อยรู้หรือจำได้ ว่าตนเองเป็นอดีตดาราเด็กชื่อดัง ที่เล่นละครมาหลายสิบเรื่องสำหรับอาหารที่ร้าน ถ้าข้าวราดกับข้าวเพียงอย่างเดียวก็จะคิดเพียงจานละ 25 บาท ราดแกง 2 อย่างราคา 30 บาท โดยแต่ละวันสามารถจำหน่ายได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาท โดยเจ้าตัวบอกว่าพออยู่ได้ ซึ่งแต่ละวันก็จะทำอาหารอยู่ประมาณ 6-7 อย่าง ซึ่งหากขายดีก็จะเพิ่มเมนูอาหารให้มากขึ้นสำหรับบอยเนติลักษณ์เป็นอดีตดาราเด็กที่มีชื่อเสียง และถึงแม้ว่าในตอนนี้เจ้าตัวจะหันหลังให้กับวงการบันเทิง และไม่ได้เห็นเจ้าตัวผ่านหน้าจอโทรทัศน์อีกแล้ว และแม้ว่าหลายคนอาจจะลืมไปบ้าง แต่เชื่อว่าเขาจะยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนอยู่ไม่น้อย